สติ๊กเห็นแล้ว ป๊าดบอกเห็นดอกสวยมากเลย
นี่ไง
แม่ ออกเป็นช่อๆเลย ป๊าด งามบักคักงามบักคัก
น่ะ
เนาะ
โอ้ยลามไปเลย
เปิดก่อนเปิดก่อน
นี่
เปิดก่อนพี่น้องจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ
นี่ นี่ดิ ดอกอ้วนขนาดเลย
อืม
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้าเช้าวันอาทิตย์ อาทิตย์วันนี้ก็สดใสขนาดเลย
ใสมาก
ก็เลยพากันออกมาเบิ่งเห็ดผึ้งขม พอ
นี่พี่น้อง ป๊าดกระดอกงามๆหมายลับหมายลับของเราโอ้อีกแล้ว
ดอกงามคักขนาดเลย
พี่นะ
อืม
ดอกตะมุตะมิอยู่งามขนาด
สวยดี
ป๊าด นะ
ฝนตกหลายวันบัดฝนหยุดเฮาก็ออกมาหาอยู่หากินมาเบิ่งเห็ด
นี่ มือนี้หนาว่าบตกเนาะฝน
แดดดีแต่เช้าเลย
นี่นะ
ดอกงามคักเนาะ
สวยมากดอก สวยด้วยพี่พี่พี่บอกสิ
อื
แม่
ม
แม่สติ๊กนั่งทับกันบ่มีบ่หึ บ่มีเนาะ
<laughs>
อืม นี่ดิ
ออกมารับแขกเฮาเลยเนาะเห็ด
พี่นะ ทางย่างขึ้นพอดีเลย
ทางขึ้นพอดีขึ้น
ต้องสติ๊กต้องย่างหรือก็เบิ่งนะ เอ๊ งามขนาดเลยดอก ตัวอะไรกัดแล้วเนี่ย
<laughs> มด ขาบักใหญ่เลย
ปิดไว้ปิดไว้ อืม
ว้าดอกน้อยๆนี่นี่นี่อาติ๊ก
เว้นไว้เนาะ ใช่
นี่
แม่
อืมกับดอกน้อยๆนี่
เดี๋ยว
ดอกอ้วนงามขนาด
ติกอ้อมไปก่อน
ดอกน้อยก็มี
มันมีหมดเลยบอกเคนแถวนี้
บ้า
ป๊าด มันเต็มเลย
ยองมาเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเคนจะขึ้นไป
ย่องเอาย่านเหยียบดอกน้อยเพิ่น อืม ว้าดอกอ้วนนะ ดอกน้อยๆแบบนี้เว้นไว้เนาะ
เห็นไหม
ปกไว้ก่อน
สิได้ยี่
นี่ดิ ค่อยๆเด้อมันมีเบิดนี่น้อยๆแนวๆนะบุนี่
อืม
พูดดิเต็มเลย ปกแล้วแบบฮะ
นี่ดิ ดอกน้อยๆหาที่เลือกเอาก่อนเนาะ
นี่ดินี่ดิดอกใหญ่จ้ะ นี่
น้อยเฮงดิ
มึงนี่มึงเป็นช่อเป็นช่ออยู่นี่
ปาดนะ
นี่ดิ เปิดให้พี่น้องเบิ่งช่อนี่ก่อน ป๊าดพี่น้องงามบ่ กดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้อง นี่คุณน่ะ เป็นช่อเป็นช่ออยู่
งามครับ งามคักขนาดเลย
หมายลับหมายลับ ป๊าด พี่ ทางสติ๊กโอ้ยตัดแนวไหน
อ้วนอีหลี
ตัดแนวไหนล่ะ
<laughs>
ฮึบ ตัดไปแบบนี้เลย ดูด
ปาดเถอะ
ี อ่ะปกไว้วันนี้
สวยดี
ปกไว้วันที่เราตัดเราปกไว้ พี่ขอเขียนเอ้ย พี่
ใช่
พี่เด็กทำสติ๊กพี่เด็ก ฮึ
อืม
พี่เด็ก อืมนี่จ้ะ เดี๋ยวออกเนาะ นี่ดอกพอดีขมได้ใจ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะไปให้น้องอิ๋วทำเมนูสุกกินเด้อจ้ะ มือนี่ค่ะ พี่น้องตามไปกินในช่องน้องอิ๋วเด้อโบเคนจ้าโบเคนเหยียบแล้วอ่ะนี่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  มันแต่แต่แล้วโบเคน
อ้าว
พี่น้อง
อืม
เอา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 ได้อยู่ นี่ดิ ดอกกระจาย เอาขามันเนาะ
จ้า
มันหายมันเบิ่งยากอีหลีเด้
เบิ่งยาก
นี่ดิ
มีดอกน้อยๆในนี้นี่
ปกไว้เนาะ มื่ออื่นจะมาเก็บนะพี่น้องเนาะ
เมื่อจะมาเก็บอีก
พี่น้องอย่ามาลอยเอาก่อนเด้อ
<laughs> หมาย
<laughs> หยอกพี่น้อง
หมายลับหมายลับพี่น้องบ่ฮู้ดอก เนาะพี่น้อง
คำๆได้บางเทื่อกับพี่น้องเนาะหยอกกันเนาะ
ดีนี่ดิดอกน้อยๆในนี้นี่
อืมใต้ใบไม้น้ำบุญนี่บ่แม่นมีเบิดบ่นี่ปกไว้
นี่นี่ใต้ใบไม้นี่ ดอกน้อยๆนี่
ปกไว้เอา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 ใบไม้นี่ปกไว้เป็นดอกใหญ่
นี่ช่อนี่ ช่อนี้ใหญ่แล้วป่ะ อ๋อสวยขนาดเลย
เอาได้ช่อนี้ บวกกับมันอยู่ในทางนำ เขาสิเหยียบ
เดี๋ยว ต้องไปรุ่นโคนสมไผ่เฮาแล้วแบบนี้
โอ้ยบ่แม่นพนึงพนึดนึงบ่ พี่น้อง นี
มัน่ยังน้อยอยู่เลย
เชียว
ดิ
เอาเนาะ นี่ เลือกเอาเลือกเอา ปกอันนี้ค่ะ เก็บไปปกไปนำพี่น้องเอ้ยมันยังน้อย
<laughs>
มืออื่นมืออื่น มือทำมาแต่เศร้าเลย
ทาง
มันชุ่มชื่นอยู่ดอกทางนี้เดี๋ยวโอเค
มันยังบ่เห็น
ย่องมาทางพี่
ย่องตามสติ๊กไป
นี่ดินี่ดิ น้องอิ๋วบ่ได้ให้มานำมือนี่ เอามอไซค์มากันโอ้ยบอกเขตเอ้ยคุณ
นี่เป็นน้องอันดาโอ้ย นี่สิออกอีก
มันยังไม่ดี
เพียบเลยที่นี่
นี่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  นี่ดิ น้อยแหง แต่เราพอจะไปเอาดอกใหญ่ทางพุ่นแบบนี้
<laughs>
นี่บอกเคนแม่นบ่เลยเด้อนี่
แม่นหมด
ไอ้พี่น้องพุ่นนะพุ่นนะก้าวหน่อยเดี๋ยวสิบ่เหยียบเปิดนี่
มื้ออื่นใหญ่ด้วยนี่
อืม
มื้ออื่นก็ใหญ่อยู่
อึ๊บบอกเคนบ่ต้องตามมาเด้อ
โอเคสิเหยียบอีกเนาะ
เคนสิเหยียบอีก เดี๋ยวติ๊กเขามาเอาผู้เดียวพอ
อ๋อสองดอกสามดอกเข้า
เด็กพี่พี่ดอกพี่อ้วน อืม อืมน้อยๆเต็มเลย โอ้ โอ้ก
งามอีหลีมื้อนี้
อึ๊บ
ตะมุตะมิงามๆทั้งนั้นเลย
ง่ายยากขนาดเลย ง่ายยังต้องคอยระวัง
คอยย่องไปนี่
ป้าดบอกเคนดอกบักใหญ่
สิได้ดอกบางใหญ่
นี่ดิ ดอกน้อยก็มีเด้อนี่ มันยังน้อยอยู่นี่ดิ ยังบ่เอาสำนี้ค่ะ
น้อยแฮง
น้อยแฮง พี่ เห็นดิ
อืม
เปิดออกก่อนหมูได้นี่เนาะ ดิ ดอกสำนี้แซ่บ ย่องโตะ
ปาดข้างหลัง ดอกน้อยๆนี่ เห็นดิ
อ๊าด
เป็นแผ่นเลยอ่ะ
น้อยๆนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่นี่นี่เต็มเลยื
อ ม
พี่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  โอ้บอกเคนเอ้ย เลือกเอาบอกเคนเอ้ย แหมถ้าดอกใหญ่นี่ไม่ตะกร้าบ่พอใส่ผู้บนนี่ เนาะ
นี่
อืม น้อยแฮงพี่พี่พี่
นี่นะ
พี่ พี่บอกเคนเอ้ยพี่
น้อย
คือตัดบ่เขา อันนี้หันจากใหญ่และอันนี้ค่ะมันหัก ดอกน้อยสิซื้อที่จริงเพิ่นใหญ่เลย
ตัด
ตัดเอาเลย เฮ้ยเด็ก นี่ส่องมาดูตรงหน้าผาเขานี่ มีอยู่บ่แล้วค่อยไปเก็บข้างล่างเนาะถ้ามี มีค่ะดิ ยังน้อยอยู่ ลองดู
สำรวจอ้อมๆเบิ่ง
โอ้ยพี่บอกกินเลย
<laughs>
ตัดหน้าอยู่พี่ มันยังน้อย นี่เต็มเลยพี่ เด็ก โอ้บ่น้อยอันนี้เอาเลย ที่หน่อยมืออื่นมาบ่อยู่เสียใจเด้นี่ เนาะพี่น้องมืออื่นมารุ่นนำกันเด้อมันยังสิอยู่หรือบ่ แต่มีคนเอาไปกินก็ใหญ่ดอกวะนะบอกเคนเนาะ หาอยู่หากิน เอ๊ะ
มีทางนี้ใหญ่อยู่สติ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวสติ๊กเอาดอกมันก่อน
อืม สติ๊กเก็บอยู่พุ่น
ถ่ายพี่น้องเบิ่งถ่ายด้วย มันดอกใหญ่ดำดอกนี่ก็
นี่ อันนี้เบิ่งขึ้นใหญ่เหรอ
ไหน
นี่ดี
อุ้ย หมูนึ่งเลยตัวน่ะ
นี่ดี
โอ้เป็นหมูเลย เดี๋ยวจะสติ๊กเปิดให้น้องดูจุ๊บเจือกัน
อืม นี่ดี
เนาะ
หมูนึงใหญ่อยู่แบบนี้
งามอยู่ได้ล่ะ เอามาตะกร้าสติ๊กได้มาสองดอก อ้วนๆ ตัดเอาเพราะมันยังมีดอกน้อยอยู่
นี่มีดอกน้อยแบบนี้
ถ้าเราถอนเอาแล้วดอกน้อยมันติดขึ้นมานำ มือสติ๊กบังบ่พี่น้อง แล้วอู้เพิ่นบอกคิด อ้วนครับ เดี๋ยวไปนำกัน นี่
อืม
โอ้ มาหอพีมันยังน้อยปกไว้
อ่าเป็นอย่างน้อย
ปกแล้วมืออื่นเจ้าของก็ลืมได้เนี่ย <laughs> โอ้ยหลายอยู่บอกเข้มเดี๋ยวค่ะ ตัดไหนจังบ่ถือดอกน้อยแบบนี้ เด็กจะมีดอกน้อยๆอยู่นี่เนาะ ปก เห็ดผึ้งขมออกอีกแล้วพี่น้อง ปก พี่บอกเคนมาพี่ ดูดิ แม่หมูนึ่งคือกันอยู่นี่ก็
ค่อยๆย่อง อ่าดอกน้อยดอกใหญ่
ดอกน้อยๆนี่เป็นลีมอยู่นี่
เลือกเอาเลือกเอา
สวยมาก
สำรวจรอบๆ
มีบ่ ทุกทีเขาจะมีมาถึงตรงนี้แล้วมันสิบ่มีเนาะ
แม่น
แต่รอบนี้มีบ่โอ้ย โอ้บ่แม่น อะไรไม่รู้
สำรวจ
ไปบัดนี้พาพี่น้องไปทางสุมไผ่ บ่มีแล้วแหละทางนี้
บ่มีแล้วพี่น้องไปไปเบิ่งสุมไผ่กัน รัดหน้ารัดตาสติ๊กอีกแล้ว
นี่ บอกเห็นเลย เป็นแผ่นอยู่
ดอกง่ายๆนี่ โอ้สติ๊ก
เฮ้ คู่กันเลย พี่เด็กพี่เด็กบอกเคนทางพี่กะ สวยแท้ พี่น้องสวยปะ เอ๊ะสาวติ๊กว่ามันสวยมากเลย ถ้าว่า ซากขออภัยน้ำเด้อพี่น้องสติ๊กค่อยๆสติ๊กยันถึกดอกน้อยๆมัน ที่มันยังบ่ใหญ่ฮะเนาะบอกพี่เนาะ
นี่เราต้องค่อยๆ
พี่น้องสิว่าสติ๊ก
เพราะว่าเพิ่นสิมี
เก็บซ่าเด้อ
เพิ่นสิมีดอกน้อยแบบนี้
นี่ดิ แบบนี้แบบนี้
เราต้องตัด บ่ให้มีด ไปโดนดอกอื่น
ตัดไว้เนาะแบบนี้ น้อยๆอยู่ค่ะแม่พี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 ่
อ่ะ
เดี๋ยว
ติ๊กใส่ตะกร้าไว้
ปุ๊บป๊าดเป็นแผ่นอยู่ปุ๊บ
ไป หากันต่อ มาลุ้นสุ่มไผ่ของเรากัน ยังไม่เห็นเลยตอนนี้
นั่นดิ จะต้องเห็นแล้ว ป๊าดบอกเห็นดอกสวยมากเลยนี่ดิไม่ได้ดอกใหญ่ๆพุ่นป๊าดลามไปพุ่นเลย
รอบนี้ออกหลายหรือเปล่า
ใหญ่กว่าทางข้างหลังเมื่อกี้นี้อีก พี่น้อง เปิดหน่อยพี่น้องบอกก่อน
ออกก่อน
นี่ไง
นี่ไง
แม่ ออกเป็นช่อๆเลย ป๊าด งามบักคักงามบักคัก
มา
เนาะ
โอ้ลามไปเลย
เปิดก่อนเปิดก่อน
นี่
เปิดก่อนพี่น้องจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ
นี่ นี่ดิ ดอกอ้วนขนาดเลย
อืม ดอกอ้วนอีหลี ป้าดท่านไหนบอกเคน
นี่
มาป้าดช่อยหน่อยพี่น้องงามอีหลีมุมนี่ พี่นะ
ป้าเปิดข้างในพุ่น
พี่นะ ลามมาพี่รอบนี่พี่ดอกง่ายๆพี่เด้ พี่เด้ ผู้โอเคเลยพี่พี่พี่มาพี่เลย
เต็มเลย
เต็มเลยบัดนี้
อืม
ข้างล่างดีเนาะบัดนี้
โคตรโฟ
มาพี่น้องมาเก็บกันบัดนี้สติ๊กง่ายมาอยู่ข้างในพี่แหละ จะได้เก็บง่ายๆให้พี่น้องเห็นได้ชัดๆแม่ดอกน้อยๆพูเต็มเลย ตัดนั่นได้จำบ่ถึงดอกน้อยๆบัดนี้ ฮึบ ฮึบ เด้ดอกน้อยๆมันยังอยู่ ปกไว้
ดอกงามขนาด
ไปนะ ดอกแต่ละดอก เหมือนสติ๊กเลยเห็ดดอกนี้
<laughs>
เอ้า หัวรุดง่ายขนาด นี่โอ้ยตะปุอยู่ ใช้ขาเพิ่น นี่ ขายาวเท่ดอกนี้ อืมอยากได้แบบนี้คู่ดอกเด้ ช่อหนึ่งเลยตรงนี้ ออกเป็นช่อๆเลยตรงนี้ มันใหญ่หมดละช่อนี่ เด็ก
ยังสิมีตัวออกอีกนี่เนาะ
ยังออก
ดอกน้อยๆ
แม่น วันนี้เราเลือกเอาดอกที่ใหญ่ก่อน เพราะเราไม่รู้พรุ่งนี้มันจะยังไหม คนหาอยู่หากิน
มาเบิ่งในกลุ่มไผ่ อ่าติดตัว
นี่นี่นี่ดอกนี้ ดอกเคนเปิดเลยสติ๊กเจอดอกนี้ปึ๊บ มันไม่น้อย เต็มเลย
เข้าไปถึงสุมไผ่เลยเนาะรอบนี้
ออกไปถึงต้นไผ่เลยเนาะ
งามคัก ส่วนมากเรามา สิเริ่มบานเนาะแต่ละรอบแถวนี้
แม่น
เป็นออกก่อนหมู่แบบนี้เนาะ
อ้อมมาพี่ครับ
ให้สติ๊กอ้อมไปก่อน เนาะ หลายอยู่เบอร์เห็นว่า ทีเล็กดอกน้อยๆ เนาะ
มีสามดอก ดอกงาม มีบ่ ในกอไผ่นี่
อ้อมไปทางฝั่งโน้นสติ๊ก
ไป
เดินลงไปทางพุ่นบ่
ทางพี่ทางพี่ตามมา
ลงทางง่ายๆเอารอบนี้ มีอยู่บ่ลุ้นลุ้น
มีเห็นแล้วหนึ่งดอก
แค่หนึ่งดอก
ดอกใหญ่มาก ป้า
ครับ
ไม่ใช่หนึ่งดอกแล้วเจ้าเต็มเลย โอ้ทางนี้ก็เต็มเลย นี่นี่เลย นะ ขึ้นไปแบบนี้เลยบอกเคน นะ
ปาด
นะเริ่มจากที่เลยดอกนี่
เดี๋ยว
อ้วนๆนี่ อึ๊บ
อืม
นี่เด็ก พี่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 โคนไผ่พี่ ลามขึ้นไปอุ้ยพี่
อืมพี่น้อง
ยังน้อยอยู่ตะพึดตะพือ
อย่างน้อยเราเลือกเอาพุ่นเนาะ พู
เต็มเลยเนาะ
ม่วงเต็มเลย
ตัวอะไรมากัดมาเห็นมันนะมุนอุ้ยปุ้ยอยู่บ่เคน
<laughs> กระแต
กัดบุกิน
กระรอกกระแต
เดี๋ยว ตัดมันมืออีกแล้ว ดอกตะมุตะมิเลย ดึบ เดี๋ยวพอก็
เอาดอกใหญ่ๆเลย
หน่อไม้เดี๋ยวกำลังสิออก
<laughs>
แต่เราจะไม่ยุ่งกับหน่อไม้เราจะเอาแต่นี้
จะแต่เห็ด
เอาแต่เห็ดไผ่ตรงนี่นี่ เพิ่นปลูกไว้อันนี้นะ ลามขึ้นมา
เลือกเอาเลือกเอา ดอกน้อยๆก็ยังหลายอยู่เนาะ
ตัดยังไงไม่ให้โดนดอกน้อยๆ
เห็ดผึ้งขมหรือเห็ดเสม็ด เห็ดยูคา
เด็ เว้นไว้เนาะน้อยแหงจ้ะ ชึบ เอาดอกอันนี้ก่อน ที่ตัวอะไรบลูกัดมัน เว้นอันนี้
เพิ่นไปก่อนให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยก่อน
หน่อไม้นี่เราบ่เห็นอ่ะ
หน่อไม้ หน่อไม้ขึ้นแต่ปูนมา
โอ้ครับ
ไว้ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่ง
พี่บันนี้ ม่วงเต็มเลยนี่จ้ะ ลูกของนี่ดิมีแบบ ก้าวเข้าไปเหยียบ
อืม
ดิ มันมีบันนี้แม่เหรอนี่ให้ดิแม่นอีหลี
สติ๊ก นี่ก็
มองไม่เห็น ใบไม้หนาตรงนี้ นี
อื่ ม
มองเต็มเลยพี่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  โอเคเลยโอ้ยไอ้นั่นมันเป็นอย่าง มันคือเป็นลาลาเนี่ยนี่ น้ำหลายพูดบอก
เปียกหลายโพด
เนาะ เลือกเอาก่อน อยากเก็บเลยช่อนี่
<laughs>
มันน้อย
อืม
พอ
นั่นแหละ
สามดอกเนี่ยนะ
แต่ดอกอ้วนๆนั่น โอ้ สีงามขนาดเลยมั้ย อืม
ยังไม่น้อยเต็มนี้
อืม ยังน้อยเนาะ
ทางนี้ดิ ปึ๊บ ไม่มี แล้วตัวนี้แหละผลงานของเราเช้านี้
อืม
ว้าดมันก็บ่ได้หน่อยเนาะบ่เคนนี่ดิ
บ่ได้น้อยเลยแหละหลายเลยแหละสติ๊ก
ได้แกงนึงพี่น้อง
อืม
บวกกับดอกมันน้อยนำเนาะ
เนาะ
ถ้าดอกมันเป็นขนาดนี้สาวติ๊กว่าเกือบเต็มตะกร้าไปเลยนี่ค่ะ คือจำนวนดอกเยอะแต่ดอกน้อย
ไอ้ที่เราเก็บมาได้อีกก็หลาย
แม่นจ้ะ
อืม
เดี๋ยวมื้ออื่นจะพาพี่น้องมาเก็บเนาะ
ครับผมเพราะว่าเพิ่นยังน้อยมื้ออื่นน่าสิใหญ่อยู่เนาะ
จ้า แม่นจ้ะ
บรรยากาศดีๆอืม เอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า